ได้เวลาปลูกกะหล่ำแล้วจ้า กะหล่ำสวยๆ เตรียมที่เรียบร้อยแล้ว ปลูกกะหล่ำเลยจ้า ถุงหนึ่งเพิ่นมีสองเบี้ย ก็จะเทถุงออก รากเพิ่นงามงามเด้เบิ่งรากเพิ่นดู รากหลาย ราก ขาวจานพานงามงาม เพิ่นมีสองต้นจังซี่เฮาก็แบ่งออก แบ่งราก แบ่งราก แบ่งต้นออกได้สองหลุมเลย ต้นงามๆอวบๆ อันนี้ก็ใส่อีกหลุมหนึ่ง โอมบ่ หญ้า หญ้าแห้วหมู หัวใหญ่ๆพี่น้องมึงดูคน จังสีเกิดขึ้นมานี่ต้นงามปานยังนี่ หลายอีหลีอะ แต่หัว กะหล่ำสวยๆ ถุงหนึ่งกับสองเบี้ยพอดีเพิ่นเฮ็ด เบิ่งรากเพิ่น กำลังรากกำลังเดิน รากกำลังเดินกำลังงาม ก็เบียงออกจังซี้ มีสองเบี้ยเนาะ สองเบี้ยงามๆทั้งนั้นเลย รากเยอะแยะ รากหลายหลาย
แม่เหรอ เงี้ย จบแล้ว ของสมนำหน้าคุณเหรอ หน้าคุณ
กดเขาก็กดไกลๆบ่ให้กดอัน ใกล้รากเพิ่น รากเพิ่นกำลังงามกำลังขาว ระวังแต่หญ้านั่นล่ะ บ้านแม่ลีมันจะมีหญ้าอันหญ้าเหี่ยวหมู นั่งลงก็บ่ได้ดิพี่น้อง เฮ็ดท่านี่แหละปลูกผักก็ได้ นั่งลงก็ไม่ได้ ได้สองสี่หลุมละ สองต้นได้สี่หลุมละ สองถุงว่ามันสองต้น นี่ก็ว่าบ่ถือ ถุงละ ถุงละสองต้น ต้นใหญ่ๆสวยๆ กะหล่ำจ้ากะหล่ำปลูกกะหล่ำจ้า รากงามๆ บ่ออกก็ได้เด้หญ้าเหี่ยวหมูเนี่ย ถ้าเราบ่ออกมันสิเกิดงามเร็วกว่าอัน ผักพุ่นแล้ว นี่หัวจั่งสิต้องออกให้มันหมดเลยหญ้าเหี่ยวหมู หญ้าแนวอื่นเพิ่นก็บ่มีอันหัวดอกเพิ่นมีแต่ราก แต่เหี่ยวหมูเพิ่นนี่อันตรายที่สุดเลย งามก่อนเขา
เรียนนั่น ไม่ได้เรียนเด้อ ก่อนไหนก่อนคือวันเสาร์
มีแต่หัวใหญ่ๆแห้วหมู หญ้าแห้วหมู หญ้าแห้วหมูหัวใหญ่ๆ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง หญ้าแห้วหมูเด้นี่ถ้าเฮาบ่ออกนี่เพิ่นงามก็ผักพุ่นเด้นี่ ปลูกผักผักยังบ่งาม สู้ไม่ได้ กะหล่ำก็สิสู้บ่ได้ ทางนี้มีคนปลูกทางนี้ รากสวยๆทั้งนั้นเลย รากงามๆ ต้องใจเย็นๆ คอยแบงออกสิหากมันค่อยประขาด ได้หลายหลุมแล้ว ห้องคน ได้หลายหลุมแล้วจ้ะ ขอทำงานต่อก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จ บ๊ายบาย ปลูกผักก่อนค่ะ